สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่สองแล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคง การันตีและมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์ใหม่อย่างทางโอมิครอน ที่ได้กลายมาเป็นปัญหาที่น่ากังวลใจของทั่วโลกอยู่ณเวลานี้ ที่ประเทศอังกฤษโอมิครอนเองก็ได้กลายมาเป็นสายพันธุ์ที่แพร่ระบาดมากที่สุดแทนที่สายพันธุ์อย่างเดลต้าไปแล้ว และด้วยคุณลักษณะที่แพร่ระบาดติดต่อกันได้ง่าย ก็ทำให้วงการฟุตบอลเองก็ได้รับผลกระทบไปด้วย มันมีการแข่งขันพรีเมียร์ลีกถึง เก้า จาก ยี่สิบ เกมหลังที่ถูกเลื่อนออกไป แต่บรรดาสโมสรต่างๆ ก็ยังลงความเห็นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าต้องการจะให้การแข่งขันในช่วงคริสต์มาสต่อเนื่องถึงปีใหม่เดินหน้ากันต่อไป อย่างไรก็ตามล่าสุดหลังจากทางเยอร์เก้น คล็อปป์ได้นำทีมกลุยทางผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกคาราบาวคัพได้สำเร็จไปพบกับอาร์เซนอล เขาก็ออกมาเรียกร้องอยากจะเห็นการแข่งขันรอบนี้ลดเหลือการเตะเพียงนัดเดียวแทนที่จะเป็นสองนัด แน่นอนเลยว่าผมคิดว่ามันคงจะเป็นการดีหากเราเตะกันแบบนัดเดียว แต่สิ่งที่ผมพูดออกไปคงจะไม่มีความสำคัญหรอก คล็อปป์กล่าว หากสุดท้ายแล้วมันเป็นการแข่งขันแบบสองนัด เราเองก็พร้อมที่จะลงเล่นทั้งสองนัด เราไม่ได้ต้องการจะออกมาบ่นเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แต่เราพูดในภาพรวมทั้งหมด เราเชื่อมั่นว่ามันจะเป็นประโยชน์มากกว่า หากลดโปรแกรมการแข่งขันมาเหลือเพียงแค่เกมเดียว นั่นคือข้อเท็จจริงที่คุณไม่อาจจะปฏิเสธได้เลย โดยเฉพาะในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสเช่นนี้ หากผลการจับสลากออกมาว่าเราจะต้องบุกไปเยือนอาร์เซนอลในการเตะแบบนัดเดียวจบ ผมก็โอเคกับเรื่องนั้นนะ เราพร้อมที่จะไปลงเล่นที่นั่น และมาดูกันว่าใครที่ทำได้ดีกว่าก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งทีมของเราเปิดสนามแอนฟิลด์เอาชนะทางเลสเตอร์ซิตี้มาได้ อันที่จริงแล้วเราเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อนแทบจะตลอดทั้งเกม หลังโดนนำสามประตูต่อหนึ่งตั้งแต่ครึ่งเวลาแรก ก่อนจะพลิกสถานการณ์กลับมาตามตีเสมอได้สำเร็จ จากประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของทาคุมิ มินามิโนะ นั่นได้ช่วยให้ทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ได้ไปดีกากันต่อในช่วงของการดวลลูกจุดโทษ ก่อนจะได้ทางคลีวินคิลเลเฮอร์สวมบทเป็นฮีโร่เซฟสองจุดโทษ พาทีมคว้าชัยชนะพร้อมตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายของศึกคาราบาวคัพได้สำเร็จ ทั้งนี้แม้มินามิโนะจะเป็นคนเดียวของทางฝั่งลิเวอร์พูลที่สังหารจุดโทษพลาด แต่คล็อปป์ก็ยังได้ออกมากล่าวชื่นชมผลงานของลูกทีมรายนี้ ว่าเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยทีมเข้ารอบมาได้ มันเป็นประตูตามตีเสมอที่สุดยอดมาก และเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของทาคุมิ มินามิโนะด้วย คล็อปป์กล่าว เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงทีมเยอะขนาดนั้น มันคงจะไม่แฟร์หากคุณไปคาดหวังจากตัวเขาอย่างเต็มที่ แน่นอนว่าผู้คนย่อมจะคาดหวังในตัวของเขา และเขาเองก็ตอบแทนด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมในสนามอย่างแท้จริง เขาเล่นเกมที่สุดยอดมากเมื่อคืนนี้ จากมุมมองในด้านแท็กติกแล้ว เขาทำผลงานได้อย่างดีเลิศ นอกจากนี้ผมยังมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีกับตัวของเขาเองอีกด้วยนะ ที่เขาสามารถยิงประตูนั้นได้ มันเป็นประตูที่สุดยอดและมีความสำคัญอย่างยิ่ง แถมยังเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้อีกด้วย เขาสมควรจะได้รับมันแล้ว เขาสมควรจะได้รับประตูจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมาตลอดทั้งคืน เช่นเดียวกันกับความพยายามของเขาตลอดช่วงหลายเดือนและหลายปีที่ผ่านมาด้วย ดังนั้นแล้วผมมีความสุขกับเขาด้วยจริงๆ ไหนๆก็พูดถึงนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้ผมแค่จะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในฐานะผู้ปิดทองหลังพระกันบ้าง อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังกันไปแล้วว่าสถานการณ์ของทีมเราในช่วงครึ่งเวลาแรกกับครึ่งเวลาหลังนั้นเหมือนพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียว ซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับการแก้เกมของกุนซืออย่างเยอร์เก้น คล็อปป์ เมื่อเขาเลือกส่งสามนักเตะซีเนียร์อย่างทางเดียโก้โชตา ฮิบราฮิมาโคนาเต้ และเจมส์มิลเนอร์ ลงมาเล่นแทนที่ของคอนอร์แบรดลีย์ บิลลี่คูเมติโอ และไทเลอร์มอร์ตัน นั่นทำให้รูปเกมของทีมดีขึ้นมาแบบทันตาเห็น และหากเราลงมาดูแบบเจาะลึกลงไปในตัวเลขเชิงสถิติ ก็จะเห็นได้เลยว่าหนึ่งในนักเตะที่กลายมาเป็นหัวใจสำคัญของทีมในเกมนัดนี้ก็คือมิลเนอร์นั่นเอง เมื่อเขามีสถิติการผ่านบอลสำเร็จสูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของครึ่งเวลาหลัง ซึ่งก็มากที่สุดเหนือกว่านักเตะคนอื่นใดในสนามทั้งหมด และช่วยให้ทีมครองเกมได้อย่างที่ควรจะเป็น นอกจากนี้การจ่ายบอลของเขาที่มีเปอร์เซ็นต์สูงเช่นนั้น ก็ไม่ใช่การเน้นผ่านบอลแบบเซฟเพียงอย่างเดียวเท่านั้น หากแต่เขายังมีการสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมไปถึง สาม ครั้งในช่วงเวลาเพียงแค่ สี่สิบห้า นาที ขณะเดียวกัน หนึ่งในสามลูกดังกล่าว ก็ยังได้กลายมาเป็นแอสซิสต์ให้กับประตูตามตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของทาคุมิ มินามิโนะอีกด้วย เรียกได้ว่าจุดเริ่มต้นมาจากเขานั่นเอง ส่วนในเรื่องของเกมรับ ดาวเตะวัย สามสิบห้า ปีก็ทำหน้าที่ของตัวเองตามที่ได้รับมอบหมายได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เมื่อเขาเข้าสกัดบอลไปสองครั้งและแย่งบอลกลับมาได้ทั้งหมด ขณะที่อีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือ ตลอดช่วงเวลาที่เขาอยู่ในสนามในเกมเมื่อคืนนี้ ไม่มีนักเตะคนใดเลยของเลสเตอร์ที่สามารถผ่านเขาไปได้ ทำให้มิลเนอร์กลายมาเป็นปราการด่านสุดท้ายชั้นเลิศที่คอยสกรีนอยู่หน้าแผงแบ็กโฟร์ของลิเวอร์พูล มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับฝั่งของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูการออกมาบ่นอุบของทางฝั่งกุนซือตรงข้าม อย่างทางเบรนแดน รอดเจอร์กันบ้าง ทั้งนี้เขายังคงช็อกไม่หายที่ถูกทีมเก่าอย่างลิเวอร์พูลพลิกนรกกลับมาถีบทางเลสเตอร์ตกรอบไป จนเจ้าตัวพานไปโทษการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา จังหวะการเข้าสกัดของไทเลอร์มอร์ตันใส่ริคาโดไปไลล่ามันน่าเกลียดมาก แต่ผมก็คิดว่าผู้ตัดสินทำหน้าที่ได้ห่วยมากเช่นกันตลอดทั้งค่ำคืนนี้เลย โรเจอร์กล่าว มันมีหลายจังหวะที่ผู้ตัดสินควรจะแจกใบในครึ่งเวลาแรก เจมส์แมสดิสันหลุดไปแล้ว และหากเขาหลุดไปได้ เขาจะได้จ่ายบอลทะลุช่องให้เราเข้าสู่พื้นที่อันตราย ทว่ามันก็เป็นทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่ชาญฉลาดอย่างมากเมื่อมาตัดฟาวเขาเอาไว้ก่อน และในจังหวะดังกล่าวเขากลับไม่ได้โดนใบเหลืองด้วยซ้ำ ในครึ่งเวลาหลังเขาก็ถึงจะมาได้ใบเหลืองจากการไปเล่นที่ไม่สู้ดีนัก ดังนั้นแล้วผมคิดว่าการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าห่วยแตก คุณจะเห็นได้ในครึ่งเวลาหลังถึงอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรา นั่นทำให้เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของทีม ในครึ่งเวลาแรกเราเล่นกันได้ดีและดูอันตรายอย่างมากโดยเฉพาะในเกมรุก การบุกมาเยือนที่แอนฟิลด์และยิงได้ถึงสามลูกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เราควรจะได้ประตูที่สี่หรือห้าด้วยซ้ำไป เกมรุกของเราอันตรายอย่างแท้จริง ส่วนเกมรับคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเราอาจจะถูกโจมตีได้ด้วยคุณภาพของนักเตะที่พวกเขามี ในครึ่งเวลาหลังเราทุ่มเททุกอย่างลงไป และมันดูเหมือนว่าเราจะเป็นฝ่ายที่เข้ารอบ แต่กลับมาเสียประตูในนาทีที่ เก้าสิบห้า ซึ่งนั่นได้สร้างความผิดหวังให้กับลูกทีมของผม เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆตัดสลับกลับมาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรุกกันบ้าง ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลมีข่าวพัวพันกับนักเตะมากหน้าหลายตาและหนึ่งในนั้นก็คือทางโจนาธานเดวิดศูนย์หน้าตัวเก่งของลิวที่ได้กลายมาเป็นแข้งเนื้อหอมมากที่สุดคนหนึ่งของศึกลีกเอิงในเวลานี้ เขาเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมผงาดคว้าแชมป์ลีกเอิงเมื่อฤดูกาลที่แล้วขณะที่ผลงานส่วนตัวของเขาในปีนี้ก็เรียกได้ว่าวูบวาบเหลือเกินเมื่อกดไปแล้ว สิบสอง ประตูจาก สิบเก้า เกมในลีก นั่นทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชื่อดังทั่วยุโรปซึ่งรวมถึงลิเวอร์พูลของเราและคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอย่างทางอาร์เซนอลที่คอยจับตาดูเขาอยู่อย่างใกล้ชิด ล่าสุดดูเหมือนว่าโอกาสในการเซ็นสัญญากับเขาจะเปิดกว้างมากขึ้นเมื่อนิก มัฟโลมาลาสเอเย่นส่วนตัวของเดวิดได้ออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษกับเรดิโอแคนาดาสื่อในบ้านเกิดของนักเตะถึงจุดหมายปลายทางต่อไปของเขา เมื่อเขาได้ยอมรับว่าพรีเมียร์ลีกเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งจะเป็นการเปิดกว้างสำหรับการเข้าทาบทามนักเตะในอนาคตของลิเวอร์พูลอีกด้วย ผมคิดว่าพรีเมียร์ลีกเป็นตัวเลือกที่สุดยอดมากสำหรับเขาเลยล่ะ มัฟโลมาลาสกล่าว ผมคิดว่าตัวของเขาเองก็ชื่นชอบลาลีกาของทางประเทศสเปนมากด้วยเช่นเดียวกัน นั่นเป็นเพราะว่ามันทำให้เขารู้สึกถึงการเล่นฟุตบอลและที่นั่นเองก็เต็มไปด้วยนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยเทคนิคมากมายนี่คือสองลีกที่เขาให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกแต่เรายังไม่ปิดตายโอกาสใดๆทั้งนั้นนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ